สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MOD DIY นะคะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานรูปดอกพิกุลกันนะคะ ค่ะ เราก็จะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 25 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับเยื้องเข้ามาประมาณ 10 เซนติเมตร จะได้ในลักษณะนี้ ก็ทำการขึ้นฐาน 4 ค่ะ โดยเอาเส้นที่สั้นด้านที่สั้นกว่าเข้าหาตัวนะคะ ไว้ด้านบน จากนั้นเราก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วเราก็จะทำการสอดเก็บริบบิ้นเพื่อล็อกเหรียญไม่ให้หล่น ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้าน นำด้านที่สั้นมาสอดอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็กลับด้านนะคะ เราจะทำขึ้น การขึ้นกลีบนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วนำปลายเข้ามาสอดช่องนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง4กลีบนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการสอดครบทั้ง4กลีบแล้ว เราก็จะทำกลีบด้านนี้นะคะ โดยการจับริบบิ้น ม้วนไปด้านหลัง แล้วนำปลายมาสอดช่องนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะจัดแต่งให้สวยงามนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตัดปลายออก ค่ะ แล้วเราก็จะทำการติดลูกปัดนะคะ
ลงมา
ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ